สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราอยู่กันกับเกม Soul Knight Prequel นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่มาใหม่เพิ่งมาได้ไม่นานนี้เองนะครับ ตัวเกมจะเป็นแนว อาร์ พี จี Pixel Art นะครับ ซึ่งต้องขอบอกว่าเกมนี้คนเล่นเยอะมากนะครับ เล่นจนเซิร์ฟหลุดกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับอาชีพนะครับที่ผมเล่นในเกมนี้ก็จะเป็นนักเวท Tempest นะครับ ซึ่งก็จะเป็นนักเวทน้ำแข็งและสายฟ้านั่นเองนะครับ และอีกสายอาชีพหนึ่งนะครับที่เราสามารถเลือกได้ ผมก็เลือกเป็น Pyromancer นะครับ ก็จะเป็นนักเวทไฟ ทั้งสองสายนี้นะครับก็จะรวมกันแล้วนะครับ จะเป็นนักเวทธาตุนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอาชีพนะครับที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการรีวิวนะครับ นักเวทธาตุกันว่า skill นะครับและความสามารถของนักเวทธาตุนั้นจะบิวไปทางไหนดีนะครับ และจะมีการอัพ skill ต่างๆ ของแต่ละสายนั้นแบบไหน รวมทั้งของสวมใส่ด้วยนะครับ ในอันดับแรกนั้นนะครับ นักเวทนั้นให้อัพ INT นะครับ ก็อัพแบบล้วนๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องอัพอย่างอื่น เพื่อที่จะทำให้นะครับเวทของเราแรงๆนะครับ เพราะเราจะเน้นในการ spam skill นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็เลเวลสามสิบเอ็ด แล้วนะครับ ในส่วนแรกนะครับเราจะมาดูกันตรงนี้นะครับไอเทมผูกชะตานะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับมันจะมีหน้าที่บอกเราว่านะครับของสวมใส่ของเรานั้นมี option ที่ติดมากับของสวมใส่นะครับ มี option อะไรกันบ้างนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับชุดพรีเมียมนะครับก็คือว่าจะเป็นของสีส้มนะครับที่ผมสวมใส่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น option ของชุดพรีเมียมนะครับ และถ้าเป็นนะครับเสื้อคลุมนักเวทนะครับก็หมายความว่าเราใส่ชุดของเซตนักเวทนะครับซึ่งเมื่อครบสามชิ้นแล้วนะครับเราก็จะได้ option เสริมมานะครับก็จะเป็นทักษะบวกสี่สิบการฟื้นฟูพลังเวทบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับในส่วนที่แนะนำจะเป็นตรงนี้นะครับคือตอนนี้ผมทำเซตชุดนี้อยู่นะครับจะเป็นเซตทวิโนวานะครับทวิโนวาคืออะไรนะครับก็คือทักษะวงกว้างของคุณสามารถเกิดขึ้นได้สองครั้งถ้าใส่ครบสองชิ้นแล้วนะครับความเสียหายที่ทำนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำงานได้สองครั้งแบบนี้นะครับก็จะเอาไว้สำหรับทำให้มีโอกาสนะครับออก skill ได้สองครั้งนั่นเองนะครับ และในส่วนอันต่อมานี้ก็สำคัญต่อชีวิตของนักเวทอย่างมากเลยนะครับ คือต้องมีนะครับ ไม่มีไม่ได้นะครับ เล่นยากมาก คือเราจะตายบ่อยด้วยนะครับ ก็คือเซตดูดเลือดนั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการโจมตีก็จะมีโอกาสดูดเลือด หากเราใส่สองชิ้นนะครับ ก็จะดูดได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือว่าจำเป็นนะครับ ต่อสายที่ผมเล่นอย่างมาก อันนี้ขอแนะนำเลยนะครับ ไม่ทำไม่ได้นะครับ และในส่วนอื่นๆนั้นไม่มีอะไรนะครับ ไม่สำคัญนะครับ สำคัญที่ตรงดูดเลือดเท่านั้นนะครับ ที่ต้องมีนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างเซตที่ผมสวมใส่อยู่นะครับ หลักๆนะครับเราก็หาแค่ออฟดูดเลือดมาแค่นั้นนะครับ ส่วนค่า status ต่างๆที่เพิ่มเติมขึ้นมานั้นนะครับ เราก็ยังไม่ต้องโฟกัสเท่าไหร่นะครับ ไว้เลเวลสูงๆแล้วเราไปฟาร์มหาเอาที่มันดีๆง่ายกว่านะครับ หรือเมื่อเราเลเวลห้าสิบนะครับ แล้วก็ค่อยไปคัด option กันอีกทีนะครับ ในส่วนช่วงเริ่มต้นนี้นะครับ เราเอาแค่นี้ไปก่อนก็สามารถฟาร์มได้สบายแล้วนะครับ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องของชุดสวมใส่และ option ต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปพูดถึงสกิลกันบ้างนะครับ สำหรับสกิลนั้นนะครับหลักๆที่ผมใช้ก็มีอยู่แค่สี่สกิลแค่นี้นะครับ ก็จะเป็นสายฟ้าน้ำแข็งไฟ แล้วก็สกิลรวมนะครับของทั้งสามสายเลยนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับหากินได้ยาวๆเลยนะครับ ในส่วนด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ก็จะมีเอาไว้ช่วยในการโจมตีช่วยในการเก็บเงินนะครับ และต่อมานะครับเรามาดูสายของการอัพสกิลกันบ้างนะครับ ในส่วนการอัพสกิลนะครับในช่วงเริ่มต้นเกมมาเลยนะครับ เราก็จะเล่นเป็นนักเวทสายน้ำแข็งและสายฟ้ากันก่อนนะครับ การอัพสกิลนั้นก็อัพตามซ้ายสุดไปเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปไม้เท้าตรงนี้นะครับ อัพให้เต็มไปเลยนะครับ มันจะช่วยในการเพิ่มโอกาสความเสียหายจากธาตุนะครับ จะก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บเจ็บป่วยนะครับ ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยนะครับ และสกิลต่อมานั้นนะครับ บางคนก็อัพไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะอัพกันเลยนะครับ สกิลนี้ก็ถือว่าดีในช่วงต้นเกมแค่นั้นนะครับ เพราะหลังๆมา damage มันจะเบามากเลยนะครับ ซึ่งในส่วนตัวผมก็เผลออัพไปเหมือนกันนะครับ แต่ผมไปทำการรีสกิลมานะครับ การรีสกิลนะครับ ก็หมดเหรียญทองนะครับ ไปหลายพันเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าใครนะครับไม่อยากจะรีสกิลก็ไม่ต้องอัพไปเลยนะครับ ข้ามไปเลยนะครับ อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าถ้าเราข้ามสกิลพวกนี้ไปแล้วในช่วงต้นเกมเราจะใช้สกิลอะไรในการเก็บเลเวลนะครับ ก็ต้องขอบอกว่าเราสามารถยิงธรรมดาก็ได้นะครับ ก็จะเป็นสกิลของไม้เท้าที่เราสวมใส่นั่นเองนะครับ ก็ใช้สกิลพวกนั้นไปก่อน ซึ่งในช่วงต้นเกมนั้นนะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงหรือว่าเพื่อนร่วมทางนะครับ ในการช่วยเราต่อสู้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะสู้มอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าในช่วงเริ่มแรกนั้นมอนยังอ่อนอยู่นั่นเองนะครับ ส่วน skill อันนี้นะครับก็จะเป็นการเรียกสายฟ้ามาโจมตีหมู่ได้นะครับแต่ก็จะแรงแค่ช่วงแรกเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็จะไม่อัพนะครับก็จะข้ามไปนะครับหรือถ้าใครอัพไปแล้วก็ไป reset skill ทีหลังก็ได้นะครับ เราก็จะข้าม skill นี้ลงมาเลยนะครับก็มาถึง skill อันนี้นะครับสำหรับ skill อันนี้จะทำให้ unit เพื่อนของเราที่อยู่ใกล้นะครับได้รับความเสียหายจากความเย็นและไฟช็อตนะครับก็อัพเป็นทางผ่านนะครับอัพแค่สองขั้นก็พอแล้วนะครับ และก็จะมาอัพอันซ้ายสุดตรงนี้นะครับอันซ้ายสุดตรงนี้เมื่อมีการแช่แข็งนะครับก็จะทำความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะอัพไปสองขั้นนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะสามารถเปิด skill หากินกันได้แล้วนะครับก็จะเป็น skill อันนี้เลยนะครับลูกสายฟ้า ก็จะเป็น skill ไฟฟ้าช็อตนะครับก็จะสร้างลูกบอลไฟฟ้าเคลื่อนที่นะครับไปช็อตศัตรูด้านหน้านะครับ อันนี้ก็อัพให้เต็มไปเลยนะครับถือว่าดีมาก และ skill ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นพายุหิมะนะครับอันนี้ก็ดีมากเหมือนกันนะครับถ้ามี point เยอะๆนะครับให้อัพเต็มได้เลยนะครับแต่ของผมนั้นยังได้แค่สองขั้นอยู่นะครับเดี๋ยวรอเลเวลเพิ่มขึ้นค่อยอัพต่อนะครับในช่วงเริ่มต้นเกมแรกๆนั้นนะครับผมก็ใช้แค่สอง skill นี้เท่านั้นนะครับหากินยาวๆเลยนะครับจนเลเวลเกือบสามสิบนะครับพอเลเวลเราเยอะขึ้นนะครับเราก็จะสามารถมี point นะครับในการมาอัพ skill ได้เยอะขึ้นเราก็จะย้ายกันมาอัพที่สายไฟกันบ้างนะครับ ในทางด้านสายของธาตุไฟนะครับก็อัพตามผมได้เลยนะครับก็จะอัพหลักๆประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะเลือกอัพแค่ skill ที่มันมี buff นะครับทำให้ skill ของสายไฟนั้นแรงขึ้นแค่นั้นนะครับ หลักๆเราต้องการแค่ skill สนภูเขาไฟตรงนี้นะครับก็จะเป็น skill ที่เราใช้ในการหากินของสายไฟนั่นเองนะครับ skill นี้นะครับ damage จะแรงมากและกว้างมากด้วยนะครับอันนี้ก็จะอัพให้เต็มนะครับในอนาคตเลยนะครับ ส่วน skill ด้านล่างนี้นะครับจะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะครับตามใจนะครับจริงๆถือว่า skill นี้แรงมากเลยนะครับผมก็เลยอัพดูแค่หนึ่งขั้นเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับมาดู skill ตรงกลางกันบ้างนะครับ skill ตรงกลางนี้จะเป็นของนักเวทธาตุนะครับ ในส่วน skill อันแรกนี้นะครับจะอัพให้เต็มไปเลยนะครับ เพราะจะเป็นการผสมธาตุนะครับระหว่างธาตุไฟธาตุน้ำแข็งและธาตุสายฟ้านะครับ skill นี้นะครับถ้าเราอัพแล้วนะครับ skill ของธาตุไฟธาตุน้ำแข็งและธาตุสายฟ้าจะแรงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับและยังมีความสามารถในการเอาไว้ combo ธาตุได้ด้วยนะครับ และก็ข้ามมายัง skill อันนี้นะครับปล่อยประจุสองขั้วอันนี้นะครับสำหรับอันนี้นะครับเมื่อเราทำ skill ไฟฟ้าช็อตนะครับหรือสายฟ้านั่นเองนะครับจะทำให้สามารถติดไฟได้และจะสร้าง damage น้ำแข็งได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีอันนี้ก็จะอัพให้เต็มนะครับในอนาคต ต่อมาก็มา skill นี้เลยนะครับเรียกอุกกาบาตลงมาถล่มนะครับอันนี้คือว่าสามารถเรียกได้ทั้งสามธาตุเลยนะครับเป็น skill ที่แรงมาก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับอันนี้แรงมากก็ควรอัพให้เต็มเหมือนกันนะครับ ต่อมา skill ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นลูกวายุนะครับ สำหรับ skill นี้นะครับจะเพิ่มความต้านทานนะครับธาตุให้แก่เรานะครับและจะแปลงความต้านทานธาตุนั้นนะครับให้เป็น damage ได้อีกด้วยนะครับถ้าอัพ skill นี้หมดเลยนะครับเต็มเลยนะครับรับรองว่า skill แรงแบบจุกๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับเราจะมาทำการทดสอบกับหุ่นไล่กากันดูนะครับว่าความเสียหายนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับให้ดูความเสียหายในกรอบด้านซ้ายนะครับ ในอันแรกนะครับผมจะกดใช้ skill ของสายฟ้าก่อนนะครับ เมื่อเรากดไปหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะมีลูกบอลสายฟ้าช็อตแบบแบบนี้นะครับก็จะทำการช็อตไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดนะครับ พอหมดแล้วนะครับก็จะทำให้สามารถติดไฟเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับอันนี้กดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ damage ก็ปาไปเกือบ สองพัน แล้วนะครับ เราก็จะรอดูนะครับว่ามันจะติดไฟไปจนถึงแค่ไหนนะครับมันก็จะติดไฟเบาๆนะครับไปไปเรื่อยๆเลยนะครับก็ปาไป สี่พัน กว่าแล้วนะครับ ต่อมานะครับเรามาลอง skill น้ำแข็งกันดูบ้างนะครับก็จะเป็นพายุน้ำแข็งครับตกลงมาแบบนี้นะครับ damage ก็หลักพันอยู่นะครับเราก็กดไปแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น damage รวมๆก็หมื่นกว่าแล้วนะครับ ต่อมานะครับเรามาดู skill ภูเขาไฟกันบ้างนะครับ skill ภูเขาไฟนี้นะครับจะเป็นการระเบิดภูเขาไฟออกแบบนี้นะครับ skill นี้ถือว่าแรงมากนะครับแล้วกว้างมากด้วยนะครับ และ skill สุดท้ายนั้นนะครับก็จะเป็นอุกกาบาตสามธาตุนะครับตกลงมาพร้อมกันเลยนะครับ damage รวมๆทั้งหมดแล้วนะครับก็ปาไปเกือบ สองหมื่น เลยทีเดียวนะครับอันนี้เรากดแค่อย่างละครั้งแค่นั้นนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ combo ธาตุนะครับ damage ก็ปาไปเป็นหมื่นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะลองมา combo ธาตุกันดูนะครับก็กดไปแบบอย่างละครั้งแค่นั้นก่อนนะครับ จะเห็นว่านะครับเมื่อเราทำการ combo ธาตุแล้ว damage นะครับจะแรงขึ้นกว่าเดิมอย่างมากเลยนะครับก็พูดกันเป็นหลักหมื่นนะครับ จะเห็นว่ารวมๆนะครับ damage ปาไป สี่หมื่น กว่าแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมจะทำการกดแบบรัวๆเลยนะครับก็จะทำการ spam skill นะครับก็มาดูกันนะครับว่า skill จะเป็นอย่างไรนะครับ จะเห็นว่านะครับ damage ในการ combo นะครับ สองหมื่น กว่านะครับ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ในส่วน damage รวมนะครับก็เกือบเป็นแสนเลยนะครับ ก็สรุปว่านะครับนักเวทสายธาตุนั้นนะครับก็จำเป็นที่จะต้องทำการผสมธาตุนะครับ damage ระหว่างธาตุต่างๆรวมด้วยกันนะครับ damage ที่ได้รับนั้นนะครับจะแรงขึ้นอย่างมากเลยนะครับ นักเวทสายนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าเลเวลถึงห้าสิบนะครับ damage ก็ร่วมๆหลักแสนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการต่อสู้กับบอสนะครับก็จะเป็นบอสหมูป่านะครับเลเวลสามสิบนะครับคือผมทำการเคลียร์จนจบรอบไปแล้วหนึ่งรอบแล้วนะครับ จะเห็นว่านักเวทสายนี้นะครับเมื่อเรามีการดูดเลือดแล้วนะครับเลือดเราแทบจะไม่ลดเลยนะครับเราก็จะสามารถยืนนะครับ spam skill ได้รัวๆเลยนะครับก็จะยืนชนบอสได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ลองสังเกตดู damage ที่ทำกับบอสดูนะครับว่าเยอะขนาดไหนนะครับนี่ขนาดของกากๆนะครับของยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับมีแต่แค่ออฟดูดเลือดแค่นั้นนะครับยังไม่ได้ไปสุ่มออฟที่ดีกว่านี้นะครับ ก็นำมาเป็นตัวอย่างนะครับในการบิวนะครับของสายเวทนะครับจะเป็นเวทไฟผสมน้ำแข็งสายฟ้านะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับว่าถ้าใครอยากเล่นสายนี้นะครับก็สามารถดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการอัพ skill ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ